ตอนนี้มีหลากหลายปัจจัยรุมเร้าตลาดหุ้นไทยนะคะ แต่ว่าก็ยังคงปรับตัวขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นภาคบ่ายนี้กลยุทธ์การลงทุนตลาดหุ้นไทยจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้อีกไหมนะคะ แล้วจะไปติดแนวต้านหรือเปล่าต้องมาพูดคุยกันค่ะ กับผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบล.เอเชียพลัสนะคะ อยู่ในสายอยู่กับเราในรายการแล้วนะคะ คุณประกิตสิริวัฒนเกตุค่ะ คุณประกิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูภาพตลาดหุ้นไทยแหมทะยานขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะคุณประกิต
ครับ ครับก็เชื่อว่าบ่ายนี้ก็ยังมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นได้ต่อ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าหลังจากที่เราคุยกันตอนนี้มาจากเมื่อวานว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงออกมาเนี่ยปรากฏว่าถ้าฟังดีๆเนี่ยมันเป็นสัญญาณบวก นะครับตอนเมื่อวานนี้ก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากนะเพราะว่าบวกเพราะว่าเชื่อไปคนเดียวแต่หลายๆคนก็ยังมองว่า
ค่ะ
ไปตีความว่านายกสั่งลุยต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ชัดเจนเอาตอนกลางคืนว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงเนี่ยก็เป็นสัญญาณถอยนะครับ
ค่ะ
ถอยยกแรกก็ตามมาด้วย ประธานของวุฒิสภาก็ออกมาแถลงนะครับพร้อมที่จะ คว่ำพรบนิรโทษนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาโดยตอนเย็นนะครับก็คือมติของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ออกมายอมรับนะครับในคำพิจารณาของวุฒิสภาเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยสัญญาณทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปในเชิงบวกที่เหลือเราก็ต้องมานั่งรอดูว่าวุฒิสภาเนี่ย จะคว่ำร่างพรบนี้เนี่ย จริงหรือเปล่านะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีนัดที่จะพิจารณารับหรือไม่รับในวาระแรกเนี่ยอยู่ที่วันที่ 11 พฤศจิกายนแต่ตอนนี้รู้สึกจะมีการนัด
ค่ะ
เร็วขึ้นมาเป็นวันที่
ค่ะ
8 พฤศจิกายนตรงนี้ก็ถือว่าสัญญาณดี
แต่ว่าเห็นล่าสุดเขาเพิ่งแถลงเหมือนกันนะว่าจะเท่าเดิม 11 เท่าเดิม
ก็คงต้องรอดูว่าตกลงว่าจะเป็น
ค่ะ
8 หรือ 11 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามาเป็น
ค่ะ
8 ก็ถือว่ายิ่งเป็นสัญญาณดี
อืม
ถ้าเป็น 11 ก็ยังไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยผมก็มองว่ายังคงต้องติดตามนะครับท่าทีของกลุ่มผู้ชุมนุมว่าจะเป็นยังไงบางกลุ่มก็บอกว่าจะมีการยกระดับแล้วก็เรียกร้องมากขึ้นแต่ก็ไม่อยากให้ไปกังวลมากเพราะว่างวดนี้ที่จำนวนผู้ชุมนุมออกมากันเยอะเนี่ยเพราะว่าจุดติดในประเด็นที่ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องของนิรโทษกรรมแล้วก็ดันไปนิรโทษกรรมคดีต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับคดีคอร์รัปชัน
อืม
แล้วมันไปเกี่ยวพันกับหลายๆคดีที่ตัดสินไปแล้ว
ค่ะ
ตรงนี้อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยรับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเรื่องของนิรโทษกรรมมาแล้วผมเชื่อว่าจำนวนผู้ชุมนุมอาจจะลดน้อยลง
อืม
นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมอาจจะลดความร้อนแรงลงเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกดดันจากกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาจะกระทบต่อตลาดเนี่ยอาจจะมีน้อยนะครับและถ้าบังเอิญว่าการพิจารณาของสวนะครับซึ่งมันมีหลายทางเลือก
ค่ะ ค่ะ
เช่นไม่รับเลย
อืม
วาระแรกก็ไม่รับเนี่ย อย่างนี้ก็อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยผ่อนคลายลงมาบ้าง หรือตอนนี้มีคนเสนอทางเลือกที่ดีกว่านั้น รับไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไปแก้ไข
ค่ะ
ตั้งคณะกรรมาธิการร่วมแล้วก็ไปแก้ไข และคราวนี้ก็แก้ไขร่างพรบนิรโทษเนี่ยให้มันกลายเป็นอาจจะเป็นกลางซอยต้นซองไปเลยก็ได้นะครับอาจจะทำให้สถานการณ์เบาลง
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่า สถานการณ์มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่สวน่าจะตีตกไปตั้งแต่วาระแรกเลย แล้วก็อาจจะกลับไปอยู่ที่สภาผู้แทนเนี่ย180 วัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราค่อยไปตามดูกันอีกทีหนึ่งว่าสภาผู้แทนจะเป็นอย่างที่นายกรัฐมนตรีได้กล่าวหรือเปล่า ก็คือ
ค่ะ
มีมติเช่นเดียวกับวุฒิสภา
ก็คือยอมรับเสียงของวุฒิสภาว่าถ้ามีมติออกมาแบบไหนก็จะเห็นพ้องแบบนั้นจะไม่มีการส่งอีกรอบหนึ่ง
นะครับ ใช่ซึ่งเสียงของวุฒิสภาตอนนี้จะเป็นยังไงเนี่ยก็เท่าที่มีการสำรวจตอนนี้จากสำนักข่าวต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวแบ่งให้ดูใน
ค่ะ
เป็นภาพเป็นกราฟพายนะครับก็จะพอเห็นได้ว่าเนี่ยแนวโน้มที่วุฒิสภาเนี่ยจะ
ค่ะ
เอียงไปทางด้านคว่ำพรบนิรโทษเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ วุฒิสภาไทยนะครับมีสมาชิกอยู่150 คนนะครับเป็นสรรหา73 คนเลือกตั้งอีก77 คนนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าที่เป็นสวค้านร่างขออภัยนะครับที่เป็นสรรหาแล้วก็ค้านร่างพรบนิรโทษเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด67 โอ้โหนี่ก็เกือบจะเกินกึ่งหนึ่งแล้วนะแล้วเมื่อรวมกับสวเลือกตั้งที่ค้านร่างพรบนิรโทษอีก37
อืม
คนเนี่ยณปัจจุบันก็เรียกได้ว่ามีประมาณเกือบ114 คน104 คนผมบวกตัวเลขผิดขออภัยด้วยก็มา104
ค่ะ
คนได้นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาก็น่าจะมีการโหวตตกไปในวาระแรกคือไม่รับร่าง ไม่รับร่างพรบนิรโทษนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าตัวเลขนี้ยังนิ่งอย่างนี้อยู่ก็สบายใจได้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมานั่งดูกันอีกว่าแม้ว่าร่างพรบจะย้อนกลับไปที่สภาผู้แทนราษฎร180
ค่ะ
วันเนี่ยเราต้องดูที่ท่าทีนะ
ค่ะ
ว่าสภาผู้แทนจะว่ายังไง
แหมแต่นายกก็พูดขนาดนั้นแล้ว
นะครับ ก็คงเป็นไปตามที่นายกพูด
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่เป็นไปตามที่นายกพูดผมเชื่อว่าจะเป็นการ ลาดน้ำมัน
อืม
เข้ากองไฟที่มันใหญ่อยู่แล้วลาดลงมาอีกนะครับก็จะยิ่งบึ้มคราวนี้จำนวนผู้ชุมนุมจะยิ่งมากกว่านี้แล้วนับจากนี้พูดอะไรจะไม่มีใครเชื่อเลย
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่ารัฐบาลไม่น่าเสี่ยงขนาดนั้น
ดูสถานการณ์ก็เริ่มที่จะมีทางออกมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็ลองดูท่าทีของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
ใช่แล้ว ที่เราต้องติดตามมันยังมี2เรื่อง
ค่ะ
ชัดๆนะครับอย่างแรกเรื่องการพิจารณาประเด็นของเขาพระวิหารศาลโลกในวันที่11พฤศจิกายนนี้รวมไปถึงช่วงปลายเดือนนี้ และก็ต้นเดือนหน้า
ค่ะ
ติดตามปปช.จะยังไง
อืม
จะมีการชี้มูลความผิดของนายกในประเด็นต่างๆไหมโดยเฉพาะเรื่องของการทุจริตโครงการจำนำข้าวนะครับตรงนี้เนี่ยคือปปช.เลื่อนมาตั้งแต่ตอนเดือนสิงหา
ค่ะ
และจะมาดูกันที่อาจจะมามีการแถลงกันในหรือจะชี้มูลหรือไม่ชี้มูลเนี่ยอาจจะเป็นปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าก็ต้องติดตามดูกัน ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นร้อนแล้วอาจจะเป็นตัวเร่งที่ทำให้
ค่ะ
การเมืองมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้
การเมืองอาจจะมีโอกาส
ครับ
เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายก็คาดการณ์กันเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับก็เป็นอะไรที่
ค่ะ
น่ากังวลนิดนึง
เพราะฉะนั้นเปราะแรกในฝั่งของการเมืองณจุดนี้พรบนิรโทษกรรมอาจจะมีดูหนทางของความชัดเจนมากยิ่งขึ้นอาจจะไม่ได้น่ากังวลมากนะ
ครับ ครับ ครับ
ข้ามไปที่ตัวศาลโลกอันนี้ก็น่าจะเป็นแรงกดดันพอสมควร
ถ้าเราพิจารณาเรื่องของศาลโลกเนี่ยปรากฏว่ามันก็มีคดีก่อนหน้านี้ที่คลับคล้ายกันประมาณอยู่4คดี
ค่ะ
เขาไม่อยากเรียกก็4คดี เป็น4กรณีที่เคยเข้ามาสู่ศาลโลกนะครับในเรื่องของดินแดนที่มันทับซ้อนกันอยู่นี้แล้วก็ใช้มาตราส่วนไม่เหมือนกันแผนที่ไม่เหมือนกันเนี่ยสุดท้ายแล้วศาลโลกก็ตีไปตก4คดี4อันนี้ก็ตีตกไปเหมือนกัน
ค่ะ อ่า
ก็คือไม่รับพิจารณาเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าประเด็นของ
ค่ะ
ไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเราอาจจะจบในรูปแบบที่ศาลโลกไม่รับพิจารณา ก็วิน แล้วก็
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชาทุกวันนี้มันดีขึ้นมากเมื่อ 3 ปีก่อนหน้านี้มาก
ค่ะ
ทุกวันนี้เราคุยกันรู้เรื่อง มีเขยไทยเขยกัมพูชาสะใภ้กัมพูชาอะไรก็เรียบร้อยกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า
อืม ค่ะ
น่าจะเป็นในเชิงบวกแล้วถ้าเป็นไปในเชิงบวกเนี่ยมันก็เป็นเซนติเมนต์ที่ดีต่อตลาด
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนี่ภาพของตลาดหุ้นไทยนี่น่าจะไปได้ไกลนะคะ
ก็มีโอกาสไปต่อเนื่องเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยเรายังมีเรื่องของต่างประเทศอีก
ตัวเลขเศรษฐกิจ ECB ด้วย
อย่างแรก ECB นะครับแนวโน้มของทั้งคงดอกเบี้ยแล้วก็ลดดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสนะครับไม่ต่อให้คงตอนนี้ครั้งหน้าก็มีโอกาสลดนะครับในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐนะครับการจ้างงานนอกภาคการเกษตรแล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเท่าที่เซอร์เวย์เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะแย่ไปกว่าเดิม
อืม
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแรงหนุนว่าโอ้ QE ยังอยู่ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยต่างประเทศ ยังไม่มีอะไรที่จะมากระตุกเรา
แต่ว่า
ส่วนในประเทศเริ่มดีขึ้น
ค่ะ ต่างชาติก็ดูขายเหมือนกันนะ
ไข่เมื่อวันถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวนะครับแต่ว่า
ค่ะ
โดยรวมเนี่ย ยังต้องรอติดตามวันนี้
อืม
น่าจะเป็นคีย์สำคัญถ้าวันนี้ยังขายอีกทั้งที่สถานการณ์มันผ่อนคลายระดับนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังมากขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้ใครที่สะสมหุ้นไปตั้งแต่ช่วงที่หุ้นลงแรงๆนะคะต้องทำยังไงส่วนใครที่ยังไม่มีหุ้นจะทำยังไงดีซื้อทันไหมคะ
นะครับ ผมว่าตอนนี้ยังน่าจะเริ่มเก็บได้
ค่ะ
ในบางกลุ่มนะครับคือเราต้องแบ่งเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มผลประกอบการที่ดี
ค่ะ
กับที่แย่
ที่แย่
คำว่าที่ดีเนี่ยคืออิงกับการที่เราไป earning preview ก็คือฝ่ายวิจัยเอเชียพลัสเนี่ยนักวิเคราะห์ของเราก็ตะเวนไป ทำ earning preview กับบริษัทจดทะเบียนต่างๆ เราก็จะแบ่งออกมาเป็นกลุ่มที่น่าจะมีผลประกอบการดีขึ้น
ค่ะ
กับกลุ่มที่น่าจะมีผลประกอบการแย่ลงนะครับ กลุ่มที่น่าจะมีผลประกอบการดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แน่นอนว่ากลุ่มท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวก่อนหน้านี้อาจจะกังวลว่าได้รับผลกระทบ
ใช่เรา
ราคาลงไปเยอะแล้วน่าซื้อแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้อง AOT เนี่ยยังเป็นตัวทีเด็ดอยู่นะครับยังสามารถซื้อได้
ค่ะ ราคาก็เริ่มฟื้นด้วย
ลองลงมาเนี่ยถ้าตอนนี้การเมืองไม่มีอะไร
ค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมค่อยๆ หดตัวลง ต่างคนต่างกลับไปทำงานเรื่องจบแล้ว
ค่ะ
เอราวัณน่าสนใจมาก
อืม
ก่อนหน้านี้ผมหลีกก่อนเลย
ค่ะ
เห็นม็อบปุ๊บหยุดเอราวัณก่อน แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าม็อบเป็นแบบนี้นะครับแล้วค่อยๆ
ค่ะ
ลดไซส์ลง แรงกดดันทางการเมืองตัวเร่งไม่มีเอราวัณน่าสนใจนะครับลองลงมาเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวพวกขายสินทรัพย์เข้ากอง
อ่า
property fund พวกนี้เนี่ย
ค่ะ
เชื่อว่าผลประกอบการในงวดไตรมาส 4 แล้วก็ต่อเนื่องปีหน้าเนี่ยยังจะดีอยู่
ค่ะ
เช่น CPN กับไทคอนนะครับพวกนี้ก็จะ safe หน่อย 3 ตัวนี้เป็นถือเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่ผลประกอบการมีแนวโน้มดี
ทยอยซื้อตอนนี้ยังทันใช่ไหมคะ
ผมว่ายังทันนะก็ไม่ได้วันนี้ก็ไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นเยอะอะไร
จังหวะการขายนะคะ
จังหวะการขายเนี่ยคาดหวังว่าถ้าทุกอย่างเป็นใจ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาลโลก หรือแม้กระทั่งกลุ่มผู้ชุมนุม
อืม
ไม่ได้ยกระดับแล้วก็ไม่ได้เบนประเด็นไปประเด็นอื่น แล้วจนให้มันเป็นความรุนแรงจนถึงขนาดมีการสั่งสลายชุมนุมเนี่ย ผมเชื่อว่าตลาดอาจจะมีโอกาส turn กลับอย่างน้อยก็ 1,438 เป็นอย่างน้อย
ก็ขึ้นไปอีกนิดเดียวเองนะ
อีกนิดนึง แล้วก็หลังจากนั้นก็พอไปยืนขึ้นได้เนี่ย
นิด ค่ะ
อาจจะต้องไปลุ้นปัจจัยอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยกลุ่มที่เมื่อกี้ได้พูดไปคือมันเพิ่งปรับลดลง
ค่ะ
อาจจะเริ่มเก็บสะสม แล้วก็ลุ้นผลประกอบการน่าจะดีขึ้น
ค่ะแนวรับสำคัญ
ครับ
support สำคัญของเซ็ตที่ถ้าหากว่าหลุดลงไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องขายหุ้นออกมาก่อนอยู่ที่จุดไหนคะ
โอ้1,400
1,400 ถ้วนๆนะคะ
ถ้ากลับมา1,400ครั้งหนึ่งก็ไม่น่าอยู่เลยละแบบนี้แปลว่าต้องมี
ค่ะ
something นะครับ
แต่ก็ขอให้ไม่หลุดละกันสุดท้ายสั้นๆอยากจะฝากอะไรนักลงทุนไหมคะ
ครับ คือเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ผมว่าเราสามารถซื้อหุ้นลงทุนได้ แต่ก็ยังประมาทสถานการณ์ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ทุกๆอย่างมันก็ยังพอมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่อย่างน้อยเรื่องพรบนิรโทษเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไปในทางที่เป็นบวก
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเรื่องของศาลโลกรวมไปถึงเรื่องของปปชเนี่ย อาจจะต้องตามติดอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะครับ
ค่ะก็เป็นปัจจัยทางการเมืองนะคะแล้วก็อีกหลากหลายปัจจัยที่อาจจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่นักลงทุนจะต้องทำนั่นก็คือมีการปรับกลยุทธ์การลงทุนให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของตลาดตอนนี้ภาพของตลาดหุ้นนั้นยังมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าอาจจะไปติดแนวต้านสำคัญที่ระดับ 1,438 จุดถ้าหากว่าผ่านไปได้ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าจะปรับยังไงแต่ถ้าหากว่าไม่ผ่านแนวรับสำคัญที่อย่าหลุดเลยอยู่ที่ 1,400 จุดนะคะและต้องจับตาต่างชาติด้วยค่ะว่าวันนี้จะขายหรือจะซื้อนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูห้องรับแขก CEO กันค่ะ